ค่ะ
ค่ะ
รายงานนะคะสองท่านนะคะ น้องพีกับอาจารย์
อาจารย์เอื้องค่ะ
อ่าเราจะให้ดูว่าการใส่ผ้าไหมโดยไม่อัดกาว
ค่ะ
ใส่แบบไหนนะคะ ท่านแรกนะคะ อาจารย์ใส่ลายอะไรคะ
เอ่อ
โฮลกูม
โฮอะไรนะ
โฮลกูม
เออทำไมมันถึงเรียกว่าอย่างไงคะ
เขาเรียกเครือเครืออะไรด้วย
เพราะว่า อันนี้เป็นเครือสมอด้วยนะครับ
เครือ
เครือ
อ๋อเครือส
สมอ
สมอแต่มัดหมี่โฮลกูมมาทอ
โม
แล้วก็เอ่อมีอะไรนะเอ่อหาง
อ๋อ
หางกระรอก
กระรอก
ทองกระนิว
ข้างกระเหนียว
อ๋อแล้ว ที่สำคัญอาจารย์นุ่งน่ารักมาก
หลายหลายเทคนิค ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ใช้วิธีนุ่งแบบยาง
หนังกระติก
ใช้หนังกระติกมัดเอาสบายสบาย
ตอนนี้ใส่อะไรข้างในไหมคะนุ่งให้ดูใหม่ด้วยนะคะ <laughs> แซวเล่น
ใส่ใส่
อาจารย์หมุนหนึ่งรอบค่ะ
เข็มขัดเข็มขัด
อ่าหมุนหนึ่งรอบค่ะ
อ่าเข็มขัด
อ่าว่านุ่งแบบนี้ นะคะ สวยมากอ่า อาจารย์ใส่แล้วเย็นสบายไหมคะผ้าไหม
โอ้โหแน่นอนค่ะ
แน่นอนนะคะ แล้วนุ่งมัดแบบนี้ตอนแรกเราทำยังไงก่อนคะถึงจะได้
ค่ะ เอ่อจับจับหน้านางขึ้นมานะคะเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอพอเรารวบหน้านางได้นะคะเราก็ดึงดึงขึ้นมาเพื่อเพื่อว่าจะได้จับชาย
ค่ะ อ่า อ๋อ
หลังจากนั้นก็เอาหนังกระติกมัดเลยค่ะแล้วก็มัดเป็นจุกเสร็จเรียบร้อย
อ๋อ น่ารักจังเลย แล้วหุ่นอาจารย์สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วเรามาดูน้องพีอาจารย์บรรยายต่อน้องพีเท่ไหมวันนี้
ไม่แน่นอนแน่นอนหลานเราต้องหล่ออยู่แล้ว
อ่าน้องพีน้องพี น้องพีเป็นกูรูทางด้านอะไรลูกรายงานตัวก่อน
อ่า ทั้งด้านดนตรีพื้นบ้าน
ครับผม
แล้วก็ทั้งวัฒนธรรมพื้นบ้านกันตรึมทุกชนิดนะครับเกี่ยวกับทุกแขนง
กันตรึมเนาะอ่า เรื่องไหมนี่ได้ตั้งแต่กราฟ
ครับ
มัดหมี่ย้อมสี
มัดหมี่ย้อมสีทอ
ทอ ทุกอย่างแล้วตอนนี้เป็นนายแบบเสื้อลายอะไรคะอาจารย์
ครับผม
ลุยสเน่
ลายตรุยเสน่หรือสระมอทม
อ่า ทมอโทมแล้วสีธรรมชาตินะคะคุณผู้ชม
ใช่
ย้อมจากอะไรจ๊ะ
สีเขียวได้จากเปลือกสมอใบสมอลงโคลน
ครับ อืม
ส่วนสีดำก็คือได้จากเปลือกสมอใบสมอแต่เราย้อมและลงโคลนให้หลายรอบให้เป็นสีดำส่วนสีเหลืองได้จากเข
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
อ่ะทีนี้ให้ดูว่าเราไม่อัดกาวน้องพีพลิกพลิกให้คุณผู้ชมดู
ครับนี่ครับคือไม่ต้องอัด